แมวมาหาหมามาสู่ให้ดูแลเขาไว้
อืม อืม
มันจะเกิดโชคเกิดลาภ แอนหมื่นศรีชี้ดวง สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงดาวพฤหัสมหาอุดราศีกรกฎ ริเริ่มสำเร็จ
ริเริ่มสำเร็จ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ท่านสามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ
ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนก็คือเรือนวินาศนะครับเข้าสถิตราศีกรกฎกุมตัวชาวราศีกรกฎเองเนี่ย
ค่ะ อืม
ตั้งแต่วันที่สองตุลาคมถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมนะครับหกแปด
ค่ะ
แปดสิบสองวันนะครับโดยประมาณเพราะฉะนั้นตำแหน่งมหาอุดที่กุมตัวเองเนี่ยมันมันมันหมายถึงโอกาสมันหมายถึงพลังมันจะมาหนุนให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีพลังในในในหลายๆด้านในหลายๆเรื่องนะครับขึ้นอยู่กับว่าในพื้นเดิมดวงเดิมของชาวราศีกรกฎหรือว่าท่านที่ชมอยู่เนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยสถิตในเรือนไหน
อืม อืม อา ค่ะ ใช่
พลังมันจะมาจากตรงนั้นเป็นหลักแล้วมาเกิดที่เรานะครับมาผลิดอกออกผลที่เรานะครับเพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่ควรจะตรวจดวงมากๆโดยเฉพาะเดือนตุลาเนี่ยส่งผลชัดเจนมากเพราะว่าดาวพฤหัสบดีมาเนี่ยไม่ได้มาแบบปกตินะเสิร์ชมาเพราะฉะนั้นเดือนตุลาทั้งเดือนในขณะที่ดาวพฤหัสบดีสถิตในราศีกรกฎนี่ทุกอย่างเร็ว
ใช่ ใช่ค่ะ อืม อืม
เร็วทุกอย่างปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นเร็วได้เร็วเสียเร็ว
อืม
พอเข้าเดือนพฤศจิกายนจะเริ่มมนและเริ่มนิ่งเริ่มเดินช้าๆเอื่อยๆพอเข้าเดือนธันวาปุ๊บคราวนี้พักพักไปจนกว่าจะถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาแล้วก็ถอยกลับไปราศีมิถุนเพราะฉะนั้น
ค่ะ อา
อะไรที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลากับพฤศจิกาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะให้รู้ว่าปีหน้าจะกลับมาเกิดอีกแล้วใหญ่กว่าเดิมดีก็ดีแบบมหาศาล
อืม
เสียก็เสียล่มจมได้เลยเหมือนกัน
อา นะ เรามาดูก่อนดีกว่า เหมือนทดลองอะนะคะ ทดลองนะคะ รอบแรกเสิร์ช
อืม
อานิสงส์หรือสิ่งที่จะเกิดกับกรกฎในเรื่องแรกก็คืออะไรบ้างนะคะ หนึ่งนะคะ ชาวกรกฎสามารถควบคุมหรือ control ความสำเร็จของเราได้นะคะ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าในมุมที่กรกฎต้องเป็นนะคะ ถ้าจะสำเร็จได้ หนึ่ง คุณต้องมีความรู้ความสามารถพอสมควรในเรื่องที่คุณจะทำนะคะ สองนะคะ คุณอาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ ที่มาให้การสนับสนุนช่วยเหลือหรือมาเขาเรียกว่าตูมมาเลยอะนะคะ
อืม
ก็คือเฮ้ยเธอจะทำเธอจะลุยเธอจะอะไรยังไงเอาสิอะไรอย่างเงี้ย เงินก้อนใหญ่เอ่ยเสน่ห์เมตตามหานิยมเอ่ยคุณอาจจะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบเจอกันแล้วโอ้โหเข้าตามากนะคะ นี่คือความหมายว่าโอกาสดีๆนะคะ จากมุมเสน่ห์ของคุณจะบังเกิดแล้วทำให้มีโอกาสได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครนะคะทำให้คุณมีโอกาสสำเร็จได้ สามนะคะ มันอยู่ในมุมของอาจจะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายภายนอกภายในนะคะ อาจจะดูแลรักษาหรือถ้าใครที่ป่วยอยู่มีโอกาสได้หมอดีรักษา หมอที่เก่งมีโอกาสหายได้จากเรื่องที่คุณเป็นที่แบบว่ารักษามานาน เป็นมุมด้านดีของดาวพฤหัสเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นภาพรวมนะคะ คุณจะมีโอกาสสมหวังหรือสำเร็จในบางสิ่งบางอย่างแน่นอนในช่วงจังหวะนี้ แต่มันมีแต่ก็คือ เฮ้ย พื้นเดิมคุณน่ะมันถึงหรือยังนะคะ เพราะว่าคนที่จะสำเร็จในราศีกรกฎในช่วงนี้มีแน่นอน แต่ว่าไม่ได้เป็นทุกคนค่ะ
อืม วาสนาต้องถึงวาสนาต้องได้นะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาในช่วงสั้นๆ โดยเฉพาะเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นจังหวะเสริฐ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าวาสนาเราถึงนี่มันจะส่งผลในช่วงนี้ทันทีเลย ถ้าไม่ถึงมันอาจจะเตือนหรือว่าแยบๆให้เรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นดีไม่ดียังไง
ใช่ค่ะ อืม
แล้วพอปีหน้ามันจะมาอีกทีถึงจะเกิดจริงๆก็เป็นได้
ใช่ค่ะ
ในอีกมุมหนึ่งนะครับ ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ในเรื่องของการเรียนรู้
อืม
การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ องค์ความรู้ใหม่ๆนะครับมีความรู้อะไรใหม่ๆที่เราสนใจแล้วยังไม่ได้เรียนรู้ในช่วงนี้ ช่วงเดือนตุลาเนี่ยหัววิ่งหัวคล่องมากเลย
อืม
ศึกษาไปเลยนะครับ การเทคคอร์สใดๆสักอย่างนึงเนี่ย ให้ให้ได้สักเรื่องนึง ศึกษาใดๆก็ได้
อืม
ใหม่ๆสักเรื่องนึงที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่เรามีที่เรารู้อยู่แล้วนะฮะ
อือฮึ
มันจะได้ใช้ มันจะเกิดประโยชน์อย่างมาก
อืม
ลำดับที่สองก็คือศัตรู
อืม
คู่แข่ง
ค่ะ
ที่มันเคยหลบเคยซ่อนอยู่ในหลืบอยู่ในมุมเนี่ยมันจะเปิดเผยตัวชัดเจน
อา
ถ้าเราต้องการเด็ดขาดต้องการจัดการก็ให้เร่งจัดการเสียตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกา
อืม
ถ้าหลังจากนั้นพ้น ยี่สิบสาม ธันวาไปแล้วนะมันก็จะกลับเข้าไปฐานเหมือนเดิมนะเราจะแตะต้องมันยากแล้วนะครับศัตรูก็จะไปอยู่ในในที่ที่ที่ตัวเองมั่นใจ
ค่ะ อืม อืม
ที่ที่เขาเจ๋งในพื้นที่ของเขา
อืม
นะฮะง่ายๆอ่ะช่วงเนี้ยถ้ามันโผล่มายิงเราเราสวนให้หนักเอาให้ดับนะฮะพอมันถอยเข้าบังเกอร์มันเราทำอะไรไม่ได้
อืม อืม
นะฮะคราวนี้อีกอย่างหนึ่งที่ชาวราศีกรกฎพึงมีพึงรู้พึงระลึกว่าถ้าช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับสามเดือนเนี้ยถ้ามีสัตว์สี่เท้าสัตว์สองเท้ามีคนเข้ามาขอพึ่งพิงแมวมาหาหมามาสู่ให้ดูแลเขาไว้
อืม อืม อืม
นะครับการเอื้อเฟื้อไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยที่มาขอความช่วยเหลือ
อืม
มันจะเกิดโชคเกิดลาภ
ค่ะ
ถ้ากรณีช่วยตัวบุคคลเอาที่เราช่วยได้นะครับช่วยตามความเหมาะสมตามความจำเป็น
อือฮึ อืม
สิ่งที่เราจะได้คือผลประโยชน์กลับมามันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเงินแต่มันเป็นการตอบแทนด้วย
อืม
connection ด้วยชื่อเสียง
อืม
ด้วยตัวเราเฮ้ยเป็นคนมีน้ำใจถูก
อืม
พูดถึงถูกกล่าวในวงกว้าง
อืม
ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากถ้ากรณีเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยมันเหมือนผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆ
อือฮึ
นะครับสัตว์เล็กสัตว์น้อยเหล่านั้นจะนำโชคนำลาภมาให้ยกตัวอย่างนะเดินไปเจอหมาน้อยน่ารักน่ารักตัวหนึ่งแล้วแบบเดินหลงวิ่งวนอยู่ผมสงสารเอาเอาเอามาดูแลเอามาบริบาลไว้
อืม
วันดีคืนดีเจ้าของเขาประกาศตามหาค่าตัวสูงเร็วโอ้ยเราได้เงินเลยอะไรเงี้ยเกณฑ์เกณฑ์ประมาณอย่างนั้นนะครับ
อืม เป็นไปได้ความเฮงและฟลุกแบบมหาอุจอะ
ใช่ อืม
ใหญ่มากนะคะอืม
ครับ ยิ่งถ้าเป็นสัตว์ปีกนะถ้าเป็นสัตว์ปีกสัตว์ที่มีขนปุกปุยเนี่ยจะทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ย มีโชคใหญ่ได้
อืม
โดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคม
ค่ะ อ่ะ อีกในมุมหนึ่งนะคะ ชาวกรกฎในช่วงนี้นะ มีโอกาสเจอ เจอคู่นะคะ คู่ดีนะคะ คู่มีศักดิ์ คู่มีเงิน
อืม
คู่มี power มีความรู้สูงมาจากต่างประเทศ หรือ กวนๆกันมาก่อนก็ได้นะ
อืม
มีโอกาสนะ มีโอกาสเจอเจอคู่ในช่วงนี้หรือนะคะ
อืม
ใครที่ทำงานที่ข้องเกี่ยวกับการมีชื่อเสียงนะคะ หรือคุณไม่ได้คาดหวังก็ได้ แต่จังหวะนี้คุณมีโอกาสมีชื่อเสียง ทั้ง แบบไม่ได้ตั้งใจหรือจงใจการสร้างตัวตนหรือทำอะไรที่จะค้าขายจะทำอะไรแล้วอยากมีชื่อเสียงในจังหวะนี้ ลองดูเลยค่ะ เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะจะทดสอบว่าเฮ้ยคุณจะโอเคไหม คุณจะใช่หรือเปล่าในช่วงนี้นะ เพราะว่ากรกฎตอนที่ดาวพฤหัสกุมตัวเองมหาอุดนี้มีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศได้เลยค่ะ
กรณีของชื่อเสียงเนี่ยยิ่งไม่อยากได้ยิ่งได้
อืม
ยิ่งยิ่งไม่คาดหวังยิ่งได้ พอเราคาดหวังเราจดจ่อ
อืม
บางทีมันทำให้เราไม่เป็นธรรมชาติ
อืม
ยกตัวอย่างนะเราเราไปงานใดงานหนึ่งเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงนั้นมีกล้องเราเดินไปหากล้องเราก็จะมีความรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมชาติฉันต้องแอคฉันต้องเก๊กฉันต้องแบบโดดเด่นนะคนก็จะมองออกบางทีมันก็ดูไม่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 น่าสนใจแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆในที่ของเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยกล้องเริ่มแพนมาเราอาจจะเนียนๆหน่อยอย่างนั้นนะโดดเด่น
อืม <chuckles> เออ
โดดเด่นโดดเด่นแบบเนียนๆ
<chuckles> เออ <chuckles>
นะฮะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎเนี่ยมีชื่อเสียงแน่นอนโดยเฉพาะ
อืม
เดือนตุลานี่ชัดเจน
ใช่ค่ะ
ถ้าชาวราศีกรกฎ ต้องการมีชื่อเสียงผลักดันให้เต็มที่แต่แบบดันแบบเนียนๆนะเดือนตุลานี่โดดเด่นปุ้งขึ้นมาเลยชาวราศีกรกฎที่ทำงานที่เกี่ยวกับสื่อกับโซเชียลเนี่ยช่วงเนี้ยแปดสิบสองวันเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่สองตุลาถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาเนี่ยเป็นช่วงที่มันจะแบบ
อืม อา ใช่ อืม
ออร่าที่สุดอ่ะ
อา โอเค ทีนี้ดัง ดังมากดังน้อยอันนี้อยู่ที่พื้นดวงด้วยนะคะแล้วก็อยู่ที่
อืมอยู่ที่พื้นดวง
power ของคุณนะคะ ทั้งในพื้นเดิมแล้วก็จังหวะช่วงนั้น หรือดวงมีเกณฑ์ดังหรือไม่ด้วยนะอืม
อืม สิ่งที่ชาวราศีกรกฎควรระวังมากที่สุดก็คืออะไรที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
นะครับชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะไปทับลายทับเส้นหรือว่าโดดเด่นเกินหน้าเกินตาผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวเหมือนกันนะครับจากมิตรกลายเป็นศัตรูนะครับจากคู่ค้ากลายเป็นคู่แข่งได้เลยมันมันมันมีความเสี่ยงพอสมควรเหมือนกัน
อืม อา ใช่ค่ะ อืม นิดเดียว แต่กรกฎเนี่ย
อืม
จริงๆอาจารย์ศรีมองว่าคุณเป็นคนที่ ค่อนข้างจะรู้กาลเทศะ รู้ในการเซอร์วิสบริการ รู้คนรู้หน้า มักจะมีจริตหรือเซนส์เร็วเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์ศรีมองว่าโอเคแหละนะ
จะมีความยืดหยุ่น
คุณ ใช่ มีความยืดหยุ่น คุณน่าจะรู้ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณต้อง คุณต้องสังเกตดูดี ๆ ว่านะ อะไรที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาชอบหรืออะไร คุณจะต้องหลีกทางให้เขา เพราะยังไงอะคุณก็แพ้เขาอยู่แล้วนะคะเพราะงั้นให้
อืม
เขาเรียกว่าอะไร แก้ไขตรงนี้เล็ก ๆ น้อย ๆ อย่าให้มันเกิดกับคุณแล้วบานปลาย แล้วทำให้เรื่องที่ควรจะเป็นในเรื่องดี ๆ เกิดการเสียหายหรือดุด เขาเรียกว่าสะดุดชะงักขึ้นมาได้นะคะ
การสื่อสารที่ดีที่สุดคือการสื่อสารแบบทีเล่นทีจริง
อืม
การสื่อสารแบบวิชาการจ๋าเกินไปมันจะทำให้ราศีกรกฎน่าเบื่อ
อืมโอเค
นะฮะ คราวนี้มาน้ำหอมเราบ้างนะครับ
ค่ะ
จะแนะนำน้ำหอมให้กับชาวราศีกรกฎ ต้องต้องบู๊ต้องลุยต้องร้อนแรงนะครับ
อืม
น้ำหอมกลิ่นเตโชธาตุ
ค่ะ
น้ำหอมกลิ่นแม่พระเพลิงหรือน้ำหอมกลิ่นธาตุไฟนะครับ
อืม
ต้องร้อนแรงนะครับ ชาวราศีกรกฎเนี่ยเรามีเวลาน้อยนะครับเรามีเวลาแค่เดือนตุลานี่แบบปุบปับฉับพลันทุกอย่างแบบต้องรวดเร็วต้องบู๊ต้องต้องจัดการเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ต้องต้องอาศัยไฟเข้าช่วยแล้วนะครับต้องโดยเฉพาะนะครับเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
พรมน้ำหอมกลิ่นเตโชธาตุนะครับน้ำหอมกลิ่นแม่แม่พระเพลิงเนี่ยที่ตัวเอง
อือฮึ อืม
นะครับ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พรมน้ำหอมกลิ่นแม่พระเพลิงเนี่ยที่องค์ท่านแล้วก็ขอพร
ค่ะ
พรนั้นจะรวดเร็วร้อนแรงและสำเร็จนะครับ ลำดับต่อมา น้ำหอมที่เหมาะที่จะใช้กับตัวเราเป็นประจำน้ำหอมกลิ่นราชาวดีนะครับนี่มีเกล็ดมีมีมีเกล็ดทองด้วย
อืม อืม อันนี้ใช้ประจำ
น้ำหอมประจำองค์ของพระศิวะ
ค่ะ
นะครับ ใช้ประจำตัวใช้บ่อยๆ ใช้ประจำนะครับ
อือฮึ
กลิ่นนี้จะทำให้เราหนึ่งร้อนแรงสองสยบศัตรูคู่ต่อสู้
อืม อืม
ยิ่งเวลาจะจะไปเจรจาในในในเชิงที่จะต้องแข่งขันต้องเอาชนะต้องสอบต้องประมูลเนี่ยนะฮะใช้น้ำหอมกลิ่นราชาวดี
อืม อืม
ชนะแน่นอน
ค่ะ เพราะยังไงก็แล้วแต่กรกฎเนี่ย คุณกำลังจะได้ทำอะไรที่มันใหญ่ หรือมีอะไรที่มันมาต้องให้คุณไฟต์บังคับให้คุณทำเกินตัว
อืม
นะคะ เพราะว่าถ้าอย่างงั้นน่ะ บาง บางทีคุณก็ต้องฝืนตัวเองนะคะ ฝืนนะคะ แล้วโดยการใช้สิ่งเหล่านี้นะคะ กลิ่นหรืออะไรเป็นตัวช่วย จะทำให้เรามีพลังเป็นพิเศษค่ะ
ชาวราศีกรกฎนะครับ ไม่ว่าจะริเริ่มต่อยอดขอให้สำเร็จขอให้สมหวังทุกประการนะครับ
ค่ะ ไม่ว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพียงใดที่คุณปรารถนา ขอให้ประสบผลสำเร็จค่ะ
ท่านที่ชมคลิปเราแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์จะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จนะครับ ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับจัดพิธีบวงสรวงและเครื่องบวงสรวงโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะตั้งศาลยกเสาเอก บวงสรวงประจำปี บวงสรวงพระแม่ธรณีหรือศาลหลักเมือง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนชุดเล็กชุดใหญ่เราก็ยินดีให้บริการทักมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ